ทวีปยุโรปตอนใต้ช่วงนี้สเปนก็ดีกรีซก็ดีเนี่ยกำลังเจอกับคลื่นความร้อนอยู่นะครับซึ่งเป็นปัญหาเดิมๆที่เจอแทบจะทุกปีเลยฮะแล้วประกอบกับลมจากมหาสมุทรแอตแลนติกเนี่ยมันแผ่วลงไปด้วยเพราะฉะนั้นปรากฏว่าโดมความร้อนที่ครอบบริเวณยุโรปตอนใต้อยู่เนี่ยมันก็ไม่ไปไหนอุณหภูมิก็สูงขึ้นสูงขึ้นมีผู้เสียชีวิตด้วยแล้วก็ตามมาด้วยปัญหาไฟป่าอีกนะครับแต่ทีนี้เองเนี่ยในภูมิภาคของยุโรปเนี่ยจะมีสภาพอากาศที่ค่อนข้างแตกต่างพอสมควรเมื่อเทียบกับเอเชียบ้านเราคือเอเชียบ้านเราเนี่ยแม้สภาพอากาศอยู่ในสถานะความเป็นกลางคือผ่านพ้นเอลนิโยมาแล้วแล้วก็ยังไม่ได้เข้าสู่ลานิญาแต่ก็เป็นลานิญาอ่อนๆอยู่ผลพวงที่ตามมาคืออะไรทำให้หลายประเทศในแถบเอเชียเจอฝนถล่มอย่างหนักแล้วเจอปัญหาคล้ายกันเลยครับฝนตกหนักนานๆแช่นานๆปุ๊บน้ำเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมขณะเดียวกันถ้าประเทศไหนมีภูเขาอยู่อุ้มน้ำเอาไว้ไม่ไหวก็ดินโคลนถล่มน้ำป่าไหลหลากคุณผู้ชมครับซึ่งไม่ว่าจะเป็นปากีสถานอันนี้ก็หนักเหมือนกันฮะมีรายงานผู้เสียชีวิตล่าสุดนะครับในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาเพิ่มขึ้นมาอีก 4 คนทำให้เมืองลาฮอร์ซึ่งเป็นเมืองใหญ่อันดับ 2 ของปากีสถานมีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 90 คนด้วยกันครับแล้วที่ปากีสถานเนี่ยจากผู้เสียชีวิต 90 คนครึ่งหนึ่งก็คือ 45 คนปรากฏว่าเป็นเด็กด้วยนะครับแล้วสาเหตุการเสียชีวิตเกือบทั้งหมด เกิดจากการจมน้ำครับรวมถึงอีกส่วนหนึ่งที่โดนดินโคลนถล่มจากภูเขาเนี่ยมาทับร่างเสียชีวิตรวมถึงซากปรักหักพังต่างๆบ้านเรือนอาคารที่ทนกระแสน้ำไม่ไหวก็พังถล่ม มาทับร่างเสียชีวิตเหมือนกันแล้วที่ปากีสถานเนี่ยตอนนี้บรรดานักวิชาการด้านสิ่งแวดล้อมกำลังเกาะติดภัยพิบัติอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะตามมาซ้ำเติมได้ครับนั่นก็คือทะเลสาบธารน้ำแข็งเพราะกำลังเจอกับอากาศที่ร้อนอยู่ด้วยมีโอกาสที่จะทำให้ทะเลสาบธารน้ำแข็งที่ว่านี้เนี่ยมันแตกมันระเบิดมันกลายเป็นน้ำแล้วยิ่งซ้ำเติมปัญหาน้ำท่วมให้เลวร้ายขึ้นไปอีกโดยธารน้ำแข็งที่กำลังถูกจับตาในเวลานี้ที่ปากีสถานมีอยู่ด้วยกันใน2จังหวัดนะครับนี่คือที่ปากีสถานครับขยับไปดูที่เนปาลบ้างเนปาลเนี่ยเขาจะมีสะพานมิตรภาพที่เชื่อมระหว่างเนปาลกับจีนอยู่เนี่ยก็เจอฝนตกหนักน้ำท่วมน้ำป่ามารวมถึงแม่น้ำเองก็ไหลเชี่ยวกรากแล้วก็ทำให้สะพานมิตรภาพที่ว่านี้มันขาดครับจึงมีทั้งรถยนต์รถบรรทุกหลายสิบคันที่อยู่ระหว่างการรอข้ามแม่น้ำอยู่เนี่ยพัดไปกับสายน้ำเลยนะครับคือนึกภาพตามดูว่ารถบรรทุกโดยปกติมันต้องหนักมากอยู่แล้วครับแต่แน่นอนว่าเทียบไม่ได้เลยเวลาเจอกับภัยพิบัติทางธรรมชาติเหมือนรถของเล่นเวลาเราดีดนี่แหละครับแต่ว่ากระแสน้ำนี้เนี่ยสามารถพัดพาเอารถบรรทุกขนาดใหญ่รถพ่วงเนี่ยปลิวไปตามกระแสน้ำได้เลยนะครับทีนี้ขยับจากปากีเนปาลไปต่อที่จีนบ้างที่จีนเนี่ยก็เจอฝนตกหนักเหมือนกันแม้กระทั่งที่เมืองหลวงนะครับก็คือกรุงปักกิ่ง รวมไปถึงฉงชิ่งด้วยแล้วขณะเดียวกันจีนเนี่ยสภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนพอสมควรเพราะว่าตอนนี้เป็นหน้าร้อนของเขานะครับปรากฏว่าทางฝั่งตะวันตกเนี่ยกำลังเจอสภาพอากาศที่ร้อนจัดฮะแล้วขยับจากจีนไปต่อที่ญี่ปุ่นที่ญี่ปุ่นเนี่ย ก็เจอปรากฏการณ์ถึงขนาดที่ต้องมีการเปิดสัญญาณเตือนภัยหรือว่าหวอหรือว่าไซเรนคุณผู้ชมครับคือตามปกติเวลาเราได้ยินเสียงหวอเนี่ยถ้าเป็นแถบภูมิภาคตะวันออกกลางเนี่ยคือเวลามีขีปนาวุธมาลงแต่ปรากฏว่าที่กรุงโตเกียวของญี่ปุ่นเนี่ยมีเสียงหวอดังขึ้นเพื่อเป็นการเตือนประชาชนว่าฝนตกหนักมากแล้วระวังน้ำท่วมฉับพลันให้ดีๆโดยญี่ปุ่นที่กรุงโตเกียวเนี่ยเขาจะมีแม่น้ำสายหนึ่งชื่อว่าแม่น้ำเมกุโระครับซึ่งแม่น้ำนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในจุดท่องเที่ยวสำคัญที่นักท่องเที่ยวเวลาต้องการไปชมดอกซากุระบานเนี่ยก็มักจะมาที่แม่น้ำที่ว่านี้แต่วันดีคืนดีเจอฝนถล่มน้ำมันก็จะเอ่อล้นท่วมตัวแม่น้ำขึ้นมาขณะเดียวกันแม่น้ำเมกุโระที่ว่านี้ก็ไหลเชี่ยวกรากมากอย่างในภาพที่เห็นเลยนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ญี่ปุ่นกำลังเฝ้าระวังอย่างเต็มที่ต่อปรากฏการณ์ที่มีฝนถล่มหนักแล้วทำให้น้ำท่วมในหลายเมืองสำคัญโดยเฉพาะทางตอนกลางของญี่ปุ่นแล้วไม่นับตอนใต้นะครับซึ่งเดิมทีเนี่ยเจอแผ่นดินไหวเขย่าแล้วเขย่าอีกเป็นพันครั้งก็ยังไม่จบนะฮะยังมีรายงานข่าวว่าพื้นที่หมู่เกาะทางตอนใต้ของญี่ปุ่นยังคงเจอแผ่นดินไหวเขย่าอยู่เรื่อยๆครับทีนี้ขยับมาดูที่มาเลเซียบ้างคุณผู้ชมฮะที่มาเลเซียนี้เนี่ยมีภาพที่น่าตื่นตาตื่นใจแล้วขณะเดียวกันเป็นนาทีชีวิตของแท้เลยนะครับกับกรณีของนักท่องเที่ยวที่เขาไปปีนเขาคินาบาลูแล้วปรากฏไปปีนในจังหวะช่วงที่มีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องด้วยแล้วจากนั้นน้ำด้านบนภูเขาเนี่ยมันก็ทะลักไหลหลากลงมาเป็นกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากมากคือดูจากภาพแล้วสมมติว่าถ้าเราไปอยู่ในเหตุการณ์นี้อกสั่นขวัญแขวนเป็นอย่างยิ่งครับเพราะนี่คือนาทีชีวิตมีเชือกเนี่ยให้นักท่องเที่ยวนักปีนเขาเขาเกาะเอาไว้แล้วถ้าเกิดเกาะไม่อยู่ไม่อยากนึกภาพตามเลยว่าเกิดตัวเองพลัดตกไปตามกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวกรากมาจากภูเขาเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับนี่ก็เป็นการเตือนภัยจากธรรมชาตินะครับว่าปัญหาโลกร้อนเนี่ยคงหนักหนาสาหัสโดยในภูมิภาคเอเชียเราเนี่ยเราก็ได้รับผลพวงจากภาวะโลกร้อนเหมือนกันอย่างที่เคยรายงานไปแล้วครับโลกร้อนปุ๊บอากาศอุณหภูมิสูงขึ้นแน่นอนว่าน้ำในมหาสมุทรในทะเลต่างๆเนี่ยมันก็จะระเหยออกมามากขึ้นและพอมันระเหยออกมามากขึ้นมันก็จะมีความชื้นในอากาศมากขึ้นแล้วความชื้นในอากาศสะสมกันเข้าสะสมกันเข้าสุดท้ายก็เลยกลายเป็นฝนตกหนักแต่ว่าฝนตกในช่วงหลังๆนี้ที่เจอกับภาวะโลกร้อนเนี่ยมันตกเป็นหย่อมเล็กๆแต่หย่อมเล็กๆที่ว่านี้เป็นการตกขนาดใหญ่เลยนะครับที่เรียกกันว่าเลนบอมคุณผู้ชมฮะแทบจะเป็นการเปิดฝักบัวอยู่ในแหล่งที่เดียวแคบๆเนี่ยหนักๆแล้วก็นานๆจึงทำให้มีโอกาสที่จะเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้สูงทีเดียวครับเอาละกลับมาที่เมืองไทย มีคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับที่ตรึงคำเตือนเอาไว้เนี่ยนับตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม 68 คำเตือนระบุว่าไทยเราจะมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งโดยเฉพาะภาคเหนือจังหวัดเชียงรายพะเยาน่านแพร่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านมีคุณผู้ชมท่านไหนติดตามข่าวไวกับโมนายเย็นบุตรอยู่บ้างแล้วอยู่ในจังหวัดที่ผมเอ่ยชื่อไปเนี่ยบอกเล่าสถานการณ์มาหน่อยได้ไหมครับจังหวัดของท่านตอนนี้ฝนตกหนักไหมหรือหยุดตกแล้วแล้วมีน้ำท่วมด้วยหรือเปล่าพอด้านหนึ่งวันนี้คือ 11 กรกฎาคม 68 เนี่ย มีการใช้ cell broadcast เตือนพี่น้องประชาชนอีกนะครับคือต้องยอมรับนะว่าพอเรามีระบบ cell broadcast ปุ๊บเนี่ยเราได้ใช้งานทีๆอย่างต่อเนื่องในเดือนกรกฎาคมนี้เลยโดยก่อนหน้านี้ที่มีการเตือนไปเมื่อสัปดาห์ก่อนคือที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายและมาล่าสุดที่มีการเตือนในวันนี้เนี่ยคือ3จังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือแพร่น่านกับอุตรดิตถ์แต่คำเตือนที่ว่านี้อย่างที่บอกว่าข้อดีของ cell broadcast เนี่ยมันสามารถจำเพาะเจาะลงไปได้ไม่ต้องเตือนทั้งจังหวัดไม่ต้องเตือนทั้งอำเภอแต่สามารถจำเพาะเจาะจงเป็นรายตำบลได้เลยอย่างที่จังหวัดแพร่เนี่ยนะครับเป็นคำเตือนไปถึงตำบลห้วยโรงตำบลไผ่โทนที่อำเภอร้องกวางส่วนที่จังหวัดน่านเนี่ยแยกย่อยกระจายกันไปใน4อำเภอโดยที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านเนี่ยเตือนทั้งอำเภอขณะเดียวกันที่อำเภอนาน้อยเตือนอยู่ใน2ตำบลคือตำบลเชียงของตำบลบัวใหญ่ส่วนที่อำเภอแม่จริมเนี่ยเป็นคำเตือนถึงตำบลน้ำปายแล้วก็ที่อำเภอสันติสุขเป็นคำเตือนถึงตำบลพงขณะเดียวกันที่อุตรดิตถ์เนี่ยเป็นคำเตือนอยู่ใน4อำเภอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นอำเภอท่าปลาอำเภอฟากท่าอำเภอบ้านโคกอำเภอน้ำปาดฮะมีคุณผู้ชมท่านไหนได้รับคำเตือน cell broadcast บ้างเป็นยังไงบ้างเพราะ ข้อดีที่เห็นได้อย่างชัดเจนเลยเนี่ยอย่างที่อำเภอเวียงสาจังหวัดน่านเนี่ยพี่น้องประชาชนหลายคนสามารถขนข้าวขนของขึ้นที่สูงได้ทันก็เลยลดความเสียหายที่จะเกิดขึ้นจากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่แหละครับประโยชน์ของ cell broadcast นะครับมีท่านไหนได้รับคำเตือนบ้างเอาบอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาหน่อยแล้วขอส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านซึ่งอยู่ในพื้นที่น้ำท่วมในเวลานี้ด้วยแล้วอย่างที่บอกไปนะครับว่าไทยเราเนี่ยคำเตือนเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมากครอบคลุมถึงวันอาทิตย์นี้แล้วจากนั้นเชื่อได้ว่าปริมาณฝนเนี่ยน่าจะลดน้อยลงนะครับช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมเช่นเดียวกับสิงหาคมแล้วฝนน่าจะกลับมาเพิ่มขึ้นอีกครั้งหนึ่งประมาณช่วงเดือนกันยายนถึงตุลาคมโดยปีนี้มีการคาดการณ์เอาไว้ว่าไทยเราน่าจะเจอพายุเนี่ยประมาณ 1-2 ลูกได้คือน้อยลงเมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับด้วยสถานะของสภาพอากาศณเวลานี้คือเป็นกลางก่อนที่ช่วงปลายปีเนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ปรากฏการณ์ลานินญาต่อไป ก็มีโอกาสที่อาจจะเจอฝนหรือว่าเจอความแห้งแล้งได้ต่ออ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับการเตรียมความพร้อมครั้งนี้ก็น่าจะช่วยลดความเสียหายจากภัยพิบัติทางธรรมชาติได้ในระดับหนึ่งครับ